สวัสดีค่ะนะคะ คุณครูแม่เหมียวพามาเที่ยวทุ่งมาเที่ยวนาเด้อค่ะมื้อนี้เด้อด้านหลังที่เห็นนี่เขียวชอุ่มตามหลัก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 ไม้นี่ไปนะคือนาของครูสุดหูสุดตาหอดพูนล่ะค่ะต้นไม้สูงๆทางหมดน่ะก็เป็นที่นาของคุณครูจากตรงนี้ไปถึงพุ่นเนาะค่ะเนาะก็ถือว่า โอ้นะคะ <laughs> มีอาณาเขตอาณาจักรเนาะค่ะที่อ่าเฮาได้มีได้สะสมไว้นะคะ ให้ลูกให้หลานได้อยู่กิน ได้อยู่ได้กินได้เฮ็ดนะคะลำพังคุณครูนะคะคือกินเล็กๆน้อยๆอย่างไรก็มาให้กำลังใจคุณครูนำกันเนาะมื้อนี้มาเที่ยวบ้านนำกันเปิดมือเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาทักทายบ๊ายบายค่ะ อ่า อันนี้คือภาพของ อันนี้โพ่นเนาะอันนี้โพ่น คุณครูว่าเขาเจ้าก็ขอไถหลายเทื่อแล้วล่ะบ่ให้บ่ให้ไถ อันนี้ก็โพ่นที่สองนะคะ ก็บ่ได้ให้ไถ ทางพูนทางพูนก็เห็นโพ่นอยู่สามอันสี่อัน เอาเก็บไว้เสียดายเสียดายค่ะเอาไว้ หั่นละเนาะคันไถก็บ่ได้ยากจักเม็ดรถไถก็จะ จัดการให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าสิย่างไปหอดพูนพูนพูนเห็นบ่ดอกขาวๆทางพูนละทางพูนละหน้าย่างจนสุดพูนละเป็นเป็นเป็น อ่า เป็นร่องเดียวสุดไปทางนี้เนาะค่ะแล้วก็ยาวยาวเลยค่ะบัดนี้ยาวจนหอดคลองฝั่งพุ่น ข้างๆก็เป็นคลองข้างหลังก็เป็นคลองนะคะ เป็นพื้นที่ที่สวยสดงดงาม นะคะ เดี๋ยวก็จะออกเมื่อ เอิ่นว่าธงธงกกโก้ค่ะเนาะนี่เนาะเอา สมัยกี้เนาะเห็นหอยสิงมหอยละม้วนม้วน นะคะ อืมหอย ยามมาเกี่ยวเขาก็สิมานั่งเล่นอยู่โพนนี่ล่ะเพราะมันเป็นโพนทางเขา ต้นมะขาม ก็บ่มีฮอดใบ <laughs> มันมันหล่นบ่หรือจังใดล่ะ โอ้เนาะ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวคุณครูก็สิขอเมื่อก่อนบาดนี้ ทักทายเป็นไรไอ้มุก
ในการในการในการ
เมื่อยบ่
มาเมื่อยปานใด
เอาสว่าเกษียณสิมาเฮ็ดนาเศร้าหรอบ่
ให้เอาเฮ็ดคือเก่าแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> สิมาสีเขาเอาดอก
ฮะสิมาสีเขาเอาติ
<laughs>
โอ้ยเป็นจังไดล่ะ
ดีอยู่ดีอยู่น้ำท่าดีอุดมสมบูรณ์
ย่างแค่นี้ก็เมื่อย
อืม
ย่างแค่นี้ก็เมื่อยฟ้าผัดบอกว่าสิพาย่างผัดย่านอายเมื่อยแมวย่างได้อยู่ อันนี้ความจริงเลยนี่เป็นห่วงมุกวรพงษ์กันว่าเจ็บแข้งเจ็บขา
ไอ้ฝนตกมันสิแล่นมาบ่ทันนี่ล่ะ
ฮะ บ้านว่าสิบ่ทานเพิ่นสิย่านเปียกเลยมาเฮาเตรียมร่มมาอย่างดี
อืม
สิเมื่อยพังเบิ่งหน้าอายอยู่บ่ไปเบิ่งใหม่บ่
ฮะ ไปทางพุ่นบ่เออก็ได้คือกันเนี่ย
ไปเมื่อเบิ่งหน้าอีกอยู่บ่คันเมื่อก็สิหรือเสียเวลาบ่
บ่ ไปเบิ่ง
ออกเรื่องพุ่นโดดเนาะ
เอาเรื่องพุ่นล่ะไปทาง
ออกมากุดแฮพุ่นเนาะย่างขับรถบึนๆเมื่อทางใหม่พุ่นโลดนะ
อืม อืม
ถ้าเกิดมีเวลาคันคันเฮาบ่ฟ้าวฝนบ่ตกเฮาก็สิไปเบิ่งกังหันลม
อืม
เนาะเดี๋ยวออกเมื่อดีกว่าเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคนทุกๆท่านนะคะมาชมหน้ากับคุณครูมื้อนี้มารายงานตัวว่าเออสมบัติของคุณครูให้เจ้าเข้าเจ้าของเพิ่นทางนี้ฮู้เด้อปู่ย่าตายายที่อยู่นี่กับลูกหลานมาเยี่ยมมายามค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
คู่หูดูโอมุกแมว คู่หูดูโอมุกแมวส่งเสียงเจ้ยแจ้วมาแล้วท่านผู้ชม เว้านัวหัวมวนชวนนิยม หมอร้องหมอลำคำคมทุกคนมาชมมาสวนเสเฮฮาทุกคนมาชมมาสวนเสเฮฮา พี่น้องที่อยู่ต่างแดนมีทุกเขตแคว้นญี่ปุ่นอเมริกา เยอรมันนอร์เวย์ก็มีมา หลังไม่หน้าไม่ก็ได้นะสุขทุกข์นำพาสุขใจที่ได้คุยสุขทุกข์นำพาสุขใจที่ได้คุย คู่หูดูโอมุกแมว คู่หูดูโอมุกแมวส่งเสียงเจ้ยแจ้วมาแล้วท่านผู้ชม เว้านัวหัวมวนชวนนิยม หมอร้องหมอลำคำคมทุกคนมาชมมาสวนเสเฮฮาทุกคนมาชมมาสวนเสเฮฮา อยู่กรุงเทพเมืองหลวงของไทยอยู่แขวงไหนมาชมได้ทุกวัน เหนือใต้ออกตกอีสานภาคกลางรอบนอกนครบาลสนุกสนานกับคู่หูมุกแมวสนุกสนานกับคู่หูมุกแมว คู่หูดูโอมุกแมว คู่หูดูโอมุกแมวส่งเสียงเจ้ยแจ้วมาแล้วท่านผู้ชม เว้านัวหัวมวนชวนนิยม หมอร้องหมอลำคำคมทุกคนมาชมมาสวนเสเฮฮาทุกคนมาชมมาสวนเสเฮฮา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนงานบุญกุศลก็ร่วมบุญร่วมทาน ช่วยแชร์ช่วยเชียร์ลูกหลาน ขอท่านร่ำรวยโชคมานคิดงานทำงานสำเร็จได้ดังใจ ขอสุขภาพดีมีสุขอยู่ร่ำไปหากแพงมุกแมวแบบนี้ตลอดไป คู่หูดูโอมุกแมว คู่หูดูโอมุกแมวส่งเสียงเจ้ยแจ้วมาแล้วท่านผู้ชม เว้านัวหัวมวนชวนนิยม หมอร้องหมอลำคำคมทุกคนมาชมมาสวนเสเฮฮาทุกคนมาชมมาสวนเสเฮฮา